คนที่มีความสุขมีรายได้มากกว่าคนที่ไม่มีความสุข จากงานวิจัยที่ทำมาจากต่อเนื่อง 70-80 ปีเป็นเช่นนั้น เพราะคนที่มีความสุขเขาจะทำงานด้วยความยืดหยุ่น ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็งานท้าทายต่างๆที่ผ่านเข้ามาเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ที่ผ่านมาก็ผ่านไป และหาทางแก้ปัญหาด้วยวิธีละมุนละม่อมและวิธีที่ดีที่สุด และสันติที่สุดได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นี่คือความคิดของคนที่มีความสุข ส่วนคนที่ไม่มีความสุขเขาจะใช้อารมณ์ในการตัดสิน หาคนผิด หาให้ได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นใครเป็นคนทำ ระหว่างที่หาสิ่งเหล่านี้อยู่คุณได้เสียโอกาส ในการแก้ปัญหาและทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นได้ คุณเสียเวลาไปกับสิ่งนี้มากมายนะ ฉะนั้นคนที่มีความสุขเขามักจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดีย มีทักษะ มีเรื่องราวดีๆเนาะ มีโอกาสดีๆโผล่ผุดออกมาจากความคิดของเขา เพราะสิ่งที่เขามองมันคือความสุข ความรู้สึกดี ส่วนคนที่ไม่มีความสุขก็หาแต่ปัญหา หาแต่ว่าใครทำ หาแต่ว่าจะให้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ฉะนั้นงานของเขาออกมา มันจะดูแบบธรรมดามากๆ ไม่สามารถจะสร้างรายได้ให้กับเขาได้เมื่อเทียบเท่ากับงานที่มาจากคนที่มีความสุข จะเป็นงานที่ รู้สึกดีมากๆกับผลงานทุกผลงานที่ออกมา เพราะในการทำงานแต่ละครั้งเนาะ ถ้าเรามีความสุขเรารู้สึกดี งานนั้นจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีกัลยาณมิตรมากมายเข้ามาสนับสนุนมาส่งเสริม ความรู้สึกที่ดีนี่แหละ จะทำให้เราทำงานได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างดีเยี่ยม ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พวกเราควรจะรู้ก็คือ ความสุข เป็นสิ่งที่เงินชอบ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุข มันจะทำให้เราสามารถสร้างรายได้ หรือทำกำไรกับสิ่งนั้นได้ง่ายๆ เพราะความสุขกับเงินเป็นค่าพลังงานที่สูง มันควรคู่กันแน่นอน ส่วนคนที่ไม่มีความสุขมักจะคิดว่า เราต้องทำมันอย่างเต็มที่ ทำมันอย่างหนักหน่วง ใช้แต่ความคิด ใช้แต่เหตุผล แต่ไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกที่ดี ฉะนั้นเงินไม่ได้ชอบคนที่มีความคิดจริงจัง เงินไม่ได้ชอบความทุกข์ เงินไม่ได้ชอบความเครียด เงินชอบคนที่มีความสุข ผลการวิจัยจึงบอกว่า คนที่มีความสุขจะมีรายได้ จากการทำงานเมื่อเทียบเท่ากับคนที่ไม่มีความสุข ผลงานวิจัยนี้ทำมาอย่างต่อเนื่องถึง 70-80 ปี ก็สรุปให้เราเห็นแล้วว่า ใช้เวลาเท่ากัน แต่ถ้าคุณมีความสุขในการทำงาน คุณใช้ความรู้สึกดีในการทำงาน คุณจะได้รายได้ ได้เงินมากกว่าคนที่ไม่มีความสุขทำงานนะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุข มีความสุขง่ายๆกับบอส มหาเทพแห่งความสุขสำราญ